สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมกำลังชมรายการสายตรง Blue Sky นะครับรายการสายตรง Blue Sky ชื่อยังเป็นชื่อเดิมอยู่ชื่อสายตรง Blue Sky แต่ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับรายการนี้ก็เป็นรายการที่พูดคุยกับคุณผู้ชมแบบเป็นกันเองทักทายคุณผู้ชมมีเรื่องราวดีๆก็มาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องราวภายในที่เกิดขึ้นภายใน สถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่ภายในบริษัท Bluesky Channel หรือเรื่องใดๆที่เกี่ยวข้องเราก็มาพูดคุยกัน แน่นอนครับวันนี้ก็ต้องมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเพราะว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาคณะทัวร์ที่ไปเที่ยวสมุยแล้วก็ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยกลับมาถึงกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วนะครับก็เราเดินทางกันไปกับคณะของ ผู้ชมฟ้าวันใหม่เนี่ยตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แล้วก็สิบสามนะครับโดยวันที่สิบเนี่ยเราเดินทางไปโดยสายการบินนกแอร์ออกเดินทางไปถึงที่สุราษฎร์ธานีปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเที่ยวกันไปทานอาหารที่แรกเนี่ยไปทานอาหารก่อนโดยมีคุณแทนเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับให้การต้อนรับอยู่ที่ร้านอาหารก็เป็นอาหารพื้นเมืองนะครับไปทานกันที่ร้านอาหารที่สุราษฎร์ธานีเป็นมื้อแรกเพราะว่าเครื่องบินออกเดินทางตั้งแต่หกโมงกว่าๆไปถึงที่นู่นเนี่ยนะครับก็ตอนเช้าก็มีคุณแทนเทือกสุบรรณนี่คุณคุณเล็กนี่คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยเพราะว่าอยู่กับครัว ของเรามาตั้งแต่ตอนที่น้ำท่วมปีห้าสี่ช่วงที่สุราษฎร์ธานีช่วงที่มีการชุมนุมเนี่ยคุณเล็กก็มาเปิดครัวลุงกำนันอยู่ที่กรุงเทพมาช่วยตลอดนะครับเราก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีจากนั้นเนี่ยก็ไปเที่ยวสวนโมกด้วยนะครับแต่นี้อันนี้เป็นภาพที่อื่นๆเราก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ที่สุราษฎร์ธานีมีโอกาสที่จะไปเที่ยวชมสถานที่สำคัญสำคัญวัดสำคัญสำคัญที่สุราษฎร์ธานีตลอดวันเดินทางวันพุธแล้วก็วันพฤหัสเนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยตลอดนะครับไปทั้งเยี่ยมชมสวนโมกไป เยี่ยมชม ภูมิเรียงซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านพุทธทาสนะครับไปเยี่ยม พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปชม โบราณวัตถุไปชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่เป็นของ หายากของล้ำค่าของสุราษฎร์ธานีนะครับนอกจากนั้นก็มีคือในทัวร์ครั้งนี้เนี่ย สังเกตว่าภาพต่างๆที่คุณผู้ชมดูจะเน้นเรื่องอาหารมากเพราะว่า อาหารของเราเนี่ยเน้นกันเต็มที่อาหารทุกมื้อไปกันอย่างดีนะครับเราก็มีโอกาสไป ฟังธรรมจากหลวงลุงกำนันสุเทพประภากโรนะครับที่สวนโมกเที่ยวนี้คุณผู้ชมก็ได้ได้ร่วมถวายภัตตาหารกับทาง พระที่บวชใหม่ที่รุ่นที่สองที่บวช เฉลิมพระเกียรติให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะครับครั้งนี้ก็ถือเป็นทัวร์ที่ผู้ชม ฟ้าวันใหม่เนี่ยได้ไปใกล้ชิดกับทาง สวนโมกอย่างมากไปฟังธรรมแบบ Exclusive กับทางหลวงลุงกำนันสุเทพนะครับทางด้านซ้ายของหลวงลุงกำนันนั่นคือพระอาจารย์โพอดีตเจ้าอาวาส วัดสวนโมกนะครับอันนี้ก็คุณผู้ชมมีโอกาสได้ถ่ายรูปร่วมกันครับขอบคุณ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งเข้ามาทักทายนะครับคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ก็ เอส เอ็ม เอส เข้ามาพูดคุยกันได้จากสวนจากที่สุราษฎร์ธานีนะครับวันพฤหัสเราก็ออกเดินทางไปที่เกาะสมุยนะครับเราอยู่เกาะสมุยกัน วัน พฤหัสตอนเย็นแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์อันนี้ก็จะเป็นภาพจากที่สุราษฎร์ธานีอยู่นะครับแต่ว่าเราอยู่สุราษฎร์เสร็จนั่งรถก็ไปลงเรือไปที่เกาะสมุยคุณภูสิทธิ์ครั้งนี้ก็เดินทางไปด้วยผู้ ผู้โดยสารที่ไปกับเราครั้งนี้เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยกว่าคนรวมทั้งสตาฟเนี่ยทั้งหมดรวมหมดเลยนะครับทั้งสตาฟแล้วก็ทั้งผู้โดยสารเนี่ยทั้งสิ้นหนึ่งร้อยยี่สิบคนนะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็ถือได้ว่าไปครั้งนี้สนุกสนานแล้วก็คุ้มค่าได้มีโอกาสทำบุญร่วมกันได้มีโอกาสฟังเทศน์ฟังธรรมจากทางสวนโมกนะครับคือไปครั้งนี้นี่อิ่มทั้ง อาหารอิ่มทั้ง ธรรมะนะครับแล้วก็ไปเที่ยวชมในภาพนี้ไปเที่ยวชมฟาร์มหอยครับไปดูฟาร์มหอยนางรมที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับอันนี้ก็เป็นภาพจากที่สุราษฎร์ธานีซึ่งเล่าให้ฟังเนี่ยก็น่าจะยาวถ้าเล่าไปเดี๋ยวก็จะ ไปทั้งรายการนะครับก็อันนี้วันนี้เล่าถึงสุราษฎร์ธานีก่อนกันแล้วกันครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยก็มาเล่าต่อถึงที่สมุยว่าพอไปถึงสมุยแล้วเป็นยังไงเพราะทัวร์ครั้งนี้เนี่ยเราเดินทางกันทั้งหมดเนี่ยสี่วันเต็ม สี่วันเต็มซึ่งมีตั้งแต่วันพุธตั้งแต่เช้ามืดเลยพุธพฤหัสศุกร์เสาร์นะครับจนกระทั่งอันนี้เป็นภาพที่มาถึงเกาะสมุยเรียบร้อยนะครับก็วันนี้เล่าถึงเกาะสมุยก่อนนี่เกาะสมุยมีผมไปต้อนรับอยู่ที่นั่นนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่าต่อวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ อ่ะเดี๋ยวภาพค่อยกลับมาเล่าต่อพรุ่งนี้ครับ วันนี้เล่าทัวร์แค่นี้ก่อนนะครับแล้วพรุ่งนี้มาเล่าต่อก่อนที่จะไปเรื่องอื่นๆนะครับเชิญชวนคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยทางสถานีโทรทัศน์ฟ้าวันใหม่นะครับโดยคุณทะเกิงสมทรัพย์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสถานีเนี่ยได้รวบรวมภาพเหตุการณ์ทางประวัติศาสตร์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับเป็นสมุดภาพนะครับโดยใช้ชื่อว่า สู่ฝันฟ้าวันใหม่นะครับซึ่งในเล่มนี้เนี่ยก็จะมีรูปภาพทั้งหมดเนี่ยประมาณเจ็ดร้อยกว่ารูปที่คุณทะเกิงต้องคัดสรรมาจากรูปภาพหลายพันรูป เจ็ดแปดพัน รูปที่คุณทะเกิงถ่ายในเหตุการณ์ต่างๆที่สำคัญสำคัญนะครับซึ่งเชื่อว่าคุณผู้ชมฟ้าวันใหม่หรือคุณผู้ชม Blue Sky เดิมเนี่ยก็มีประสบการณ์ร่วมกับเราในหลายๆช่วงเวลาโดยเฉพาะในเรื่องของการชุมนุมตั้งแต่ ตุลาจนถึงตุลาห้าหกจนถึงพฤษภาคมห้าเจ็ดเนี่ยหลายคนเอาสมุดภาพนี้ไปก็จะเป็นหนึ่งก็คือเก็บไว้เป็นที่ระลึกสองคือทุกครั้งที่เปิดแล้วดูภาพข้างในเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมดูภาพแล้วก็จะนั่งยิ้มกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรู้สึกถึงการมีส่วนร่วมเพราะว่า ผมเชื่อเหลือเกินว่าทุกผู้ชมทุกท่านที่ดูตั้งแต่สมัยที่เราเป็น Blue Sky เนี่ยมีความผูกพันแล้วก็มีส่วนร่วมไม่มากก็น้อยบางคนอาจจะเคยไปร่วมชุมนุมกับเราทุกวันบางคนบางคนอาจจะไปร่วมชุมนุมกับเราบ้างบางครั้งบางท่านอาจจะร่วมบริจาคเงินให้กับเราบ้างร่วมบริจาคเงินให้กับกปปสบ้างเพราะฉะนั้นสมุดภาพเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นบันทึกชิ้นสำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับเล่มที่ผมถืออยู่นี้เนี่ยเป็นเล่มตัวอย่างยังไม่ใช่เล่มจริงเล่มจริงเนี่ยจะพิมพ์เสร็จก่อนปีใหม่แน่นอนนะครับแต่ว่าก็เชิญชวนคุณผู้ชมให้สั่งจองเข้ามาได้นะครับโดยสามารถโทรสั่งจองมาที่ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า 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 นะครับราคาเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาทครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีความหนาทั้งสิ้นประมาณสามร้อยกว่าหน้ามีภาพอยู่ภายในเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าภาพนะครับซึ่งเป็นความคุ้มค่ามากๆครับจะซื้อเก็บไว้เป็นที่ระลึกหรือซื้อแจกซื้อเก็บให้เป็นของขวัญปีใหม่ มีค่าเสมอนะครับภาพเหล่านี้เนี่ยเวลาเราดูเราก็จะนึกย้อนกลับไปว่าณวันนั้นๆที่เกิดเหตุการณ์ทางบ้านเมืองของเราเนี่ยเราทำอะไรที่ไหนอยู่อย่างไรอย่างภาพนี้เนี่ยเป็นช่วงที่กำลังข้ามสะพานตากสินตรงสถานีรถไฟตากสินอยู่เนี่ยพอมองภาพนี้ก็จะนึกถึงว่าเป็นเหตุการณ์น่าจะเป็นวันที่เก้าธันวาคมวันนั้นเนี่ยเราอยู่ที่ไหนเรากำลังทำอะไรอยู่หรือเรารับฟังข่าวสารอยู่จุดไหนก็เป็นตัวที่ทำให้อย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าดูแล้วเนี่ยจะทำให้เรานึกย้อนกลับไปว่าเราทำอะไรอยู่ณวันนั้นนะครับก็เชิญชวนสั่งซื้อหนังสือนะครับเล่มละสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ย ก็ อย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่พูดคุยแล้วก็นำคนที่คุ้นเคยนำทีมงานแล้วก็พูดคุยถึงเรื่องราวของฟ้าวันใหม่ วันนี้ที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้เนี่ยก็คือเป็นหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนสถานีฟ้าวันใหม่มาอย่างสม่ำเสมอสนับสนุนมาโดยต่อเนื่องคุณผู้ชมที่ชมรายการเราก็คงจะเคยเห็นโฆษณานี้นะครับโฆษณาโรงแรมเอกไพลินที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นโฆษณาที่อยู่กับเรามานานพอสมควรแล้วก็สนับสนุนเรามาโดยตลอดวันนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะมาพูดถึงโรงแรมเอกไพลินที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชม เผื่อว่าช่วงปีใหม่จะไปเที่ยวกันเนี่ยก็สนับสนุนคนที่สนับสนุนสถานีเราสนับสนุนจะซื้อสินค้าซื้อบริการอะไรเนี่ยอย่างน้อยๆ ช่วยสนับสนุนคนที่เขาโฆษณาที่เราเพื่อที่ว่าเขาก็จะได้ลงโฆษณากับเราอย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับโดยวันนี้เนี่ยผมได้เชิญทางท่านเจ้าของโรงแรมเอกไพลินริเวอร์แควร์นะครับมาร่วมรายการกับผมตอนนี้นั่งอยู่กับผมนะครับคุณวัชรีวัฒนาสุทธิวงศ์ครับสวัสดีครับคุณวัชรีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ ก็อันดับแรกต้องขอบคุณคุณวัชรีมากๆที่โฆษณาอยู่ในสถานีฟ้าวันใหม่ของเราเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่สมัยที่เป็นบลูสกายนะครับแล้วก็ให้การสนับสนุนของเรามาโดยตลอด
ใช่ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมดูอยู่ดูอยู่ทางบ้านหลายคนก็อาจจะเห็นภาพอย่างโฆษณาเมื่อสักครู่เนี่ยจนชินอยากให้ทางคุณวัชรีเล่าให้ฟังว่า
ใช่ค่ะ
ไอโรงแรมเอกไพลินเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางไปยังไงครับ
ค่ะ อยู่กาญจนบุรีนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยจากกรุงเทพไปเนี่ยนะคะ ใช้เวลาแค่ประมาณสักสองชั่วโมง
อืมครับ
นะคะ เราเราเราเผื่อ
ห่างจากกรุงเทพประมาณสักร้อยกว่าโลไหมครับ
ร้อยร้อยประมาณร้อยแปดสิบค่ะ ไม่ถึงสองร้อยดีนะคะ
ครับ อ่า
ซึ่งขับไปแบบสบายๆ แล้วก็เมืองกาญเนี่ยเป็นเมืองที่มีสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมาก
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางด้านพุทธศาสนาหรือว่าทางด้านประวัติศาสตร์
ครับ อ่า
นะคะ หรือแม้กระทั่งอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ
ครับ
อย่างพวกเขื่อนเอยพวกเอ่อ น้ำตกเอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เมืองกาญเนี่ยมีสถานที่เที่ยวมากโดยเฉพาะอาหารอร่อย
อ่า คือนึกถึงเมืองกาญเนี่ย ผมก็จะนึกถึงอนุสรณ์สถานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสงครามโลกครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับหรือทางรถไฟสายมรณะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับแล้วก็ถ้านึกถึงเรื่องธรรมชาติเนี่ยก็จะนึกถึงเขื่อนซึ่งมีไม่ว่าจะเป็นเขื่อนศรีนครินทร์
เขื่อนศรีนครินทร์
เขื่อนวชิราลงกรณ์หรือชื่อเขื่อนเขาแหลมใช่ไหมครับ
เขื่อน ใช่ค่ะเขื่อนเขาแหลมค่ะใช่ค่ะ
นึกถึงสะพานมอญ
สะพานมอญค่ะ
นะที่จะสามารถที่จะเดินไปเยี่ยมชมวัดของหลวงพ่ออุตตมะที่นั่นได้
ใช่ค่ะ
ทีนี้ของโรงแรมเอกไพลินนี่ตั้งอยู่ตรงไหนครับสมมติเดินทางจากกรุงเทพไป
อยู่ทาง ถนนลาดหญ้าค่ะ
ถนนลาดหญ้า
นะคะ ของเราเนี่ยติดแม่น้ำแควใหญ่เนี่ยเป็นเป็นโรงแรมที่ติดแม่น้ำแควใหญ่เนี่ยประมาณสองกิโล
โอ้
นะคะ
แปลว่าหน้าโรงแรมเนี่ยยาวขนาบน้ำไปสองกิโลเลยเหรอครับ
แล้วก็ หาด้านด้านที่ติดแม่น้ำอะค่ะคือด้านหน้าด้านทางเข้าจะติดถนนใหญ่
อ่าฮะ อ่าครับ
นะคะแล้วก็เป็นโรงแรมที่มีห้องประชุมเนี่ย
ครับ
ใหญ่ที่สุดในภาคเจ็ด คือห้องประชุมนี่ของเรานี่ส่วนมากจะเป็นลูกค้าที่ไปประชุมสัมมนา
อืม ครับ
หรือแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยนะคะ
ครับ
พวกโรงเรียนต่างๆที่เขาเวลาเข้าค่ายเด็กนักเรียนเพราะว่าที่นั่นอาจจะปลอดภัยมาก
ครับ ครับจุประมาณกี่คนนะครับ
นะคะ เอ่อ
ห้องประชุม
จำ ห้องประชุมนี่จุได้ถึงแปดร้อยค่ะ
อ๋อแปดร้อยคนครับ
ค่ะนะคะแล้วก็ สระว่ายน้ำเราเนี่ยถือว่าในเมืองกาญนี่ก็ยังไม่มีใครที่โรงแรมไหนที่มีสระว่ายน้ำใหญ่เท่าของที่โรงแรมนะคะเฉพาะอย่างเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราเปลี่ยนน้ำ
ครับ อืม ครับ
นะคะคือสระว่ายน้ำที่โรงแรมเราเนี่ยเราจะเปลี่ยนน้ำบ่อยมาก
ครับ
การเปลี่ยนน้ำนี่ใช้เวลาถ่ายน้ำอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
อ่า
สอง สองวันกว่า
โอ้สระมันต้องใหญ่มากๆนะฮะ
ใหญ่มากค่ะนะคะแล้วก็สระเนี่ยเราสร้างอยู่ริม
ครับ ครับ
แม่น้ำด้วย
คือว่ายน้ำเนี่ยก็จะเห็นวิวแม่น้ำเหมือนกับว่ายอยู่ในแม่น้ำเลย
เห็นค่ะ ใช่ค่ะและอย่างงานปีใหม่เนี่ยนะคะงานปีใหม่ที่เราจะจัดเนี่ยงานเคาน์ดาวน์เนี่ยนะคะ
นะครับ ครับ ครับ
เราจัดที่ริมสระว่ายน้ำซึ่งก็คือริมแม่น้ำ
ครับ อ่า
นะคะ
ครับ
แล้วก็ของที่เราจัดมาทุกปีเนี่ยนะคะลูกค้าที่ชอบมาก
คือบริเวณที่เห็นในรูปไหมครับบริเวณ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลานกว้างๆอยู่ริมแม่น้ำนี่ใช่ไหมครับที่
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะจะเห็นสระว่ายน้ำด้วย
จะจัดเคาน์ดาวน์ปีใหม่กันที่นี่
ใช่ค่ะนะคะ
นะครับ อืม
ซึ่งตรงบริเวณเนี่ยเอ่อเมื่อสักสองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยมีลูกค้าไปจัดงานเนี่ย ได้เกือบห้าร้อยท่าน
โอ้ครับ
นะคะ คือเกือบห้าร้อยท่านนี่ก็ยังไม่เต็มนะคะ
ครับ
คือยังขยายที่ได้อีกนะคะเพราะ
ครับ ทีนี้คุณวัชรีครับถ้าผู้ชมอยากจะไปเคาน์ดาวน์ปีใหม่ที่นั่นเนี่ยเอ่อมันมีแพ็กเกจมีอะไรให้เขาไหมครับ
โอ้ดีมากเลยค่ะ เราจัดเป็นแพ็กเกจทุกปีนะคะ
อ่าฮะ
ท่านไปถึงโรงแรมเนี่ยนะคะไปถึง
ครับ
พอเริ่มบ่ายสามโมงเนี่ย
ครับ
เราจะมี welcome cocktail นะคะ
อ่า
welcome cocktail ของเราเนี่ยนะคะจะเป็นของขนมที่ท่านหาทานที่อื่นไม่ได้
ครับ ขนมไทย
นะคะ ขนมไทยค่ะไทยโบราณนะคะ
ครับ อ่า
แล้วก็เป็นขนมที่มีชื่อของเมืองกาญด้วย
อันนี้คือบ่ายวันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่ค่ะ
อ่า
นะคะบ่ายตั้งแต่บ่ายสามโมงถึงห้าโมงเย็น
ครับ
ท่านทานจนอิ่มเลย
อ่า
นะคะ หลังจากที่ท่านทานอิ่มแล้วนะคะอุ้ยของทานนี่อย่างสาคูไส้ธัญพืช
ครับ อืม
นะคะซึ่งที่อื่นจะไม่มีเลย
นะฮะ มีแต่สาคูไส้หมูเลย
ใช่ไหมคะ แต่ว่าที่ที่ใช้ไส้คือเป็นคนที่ดูแลเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
ฮะ ครับ ครับ
นะคะ แล้วก็ทานกับผักเนี่ยอย่างผักเนี่ย
ครับ
หลายๆท่านพอไปทานกับผักพันปีเนี่ย ท่านจะบอกว่าขอต้นผักพันปีเนี่ยไปปลูกที่บ้านได้ไหม
ผักพันปีนี่คือผักอะไรครับ
ใช่ค่ะ ผักตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีสารที่ป้องกันต่อต้านป้องกันมะเร็งได้ดีมาก
อืม ครับ
ปีนี้นะคะคือทุกปีเนี่ยวันที่ท่านกลับเนี่ยนะคะทางโรงแรมเราเนี่ยจะมีของชำร่วยติดไม้ติดมือให้ท่าน
อ่าครับ อันนี้คือวันที่สามสิบเอ็ดแล้วพอตอนเย็นก็มีงานเลี้ยงเขาดาวน์พอรุ่งขึ้นก่อนจะกลับวันที่หนึ่งก็จะมีของชำร่วยให้ครับ
บางปี อ่า ใช่ ที่บอกว่าผักพันปีคือปีนี้เราเพาะต้นผักพันปีเนี่ย
อ่า
ให้ทุกท่านเนี่ยนะคะได้เอากลับไปปลูกที่บ้านด้วย
เป็นต้นกล้าไป
แล้วปลูกง่ายมากนะคะแล้วท่านจะมีผักสำหรับจิ้มน้ำพริกหรือไม่เอามาผัดแบบผักบุ้งไฟแดงก็ได้
อ่า ครับ ครับ ครับ
นะคะแม้กระทั่งอย่างตัวเองเนี่ยเดี๋ยวนี้ทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้านี่จะไม่ใช้เอ่อ
ถั่วงอกเหรอ
ไม่ค่ะไม่ใช
ผักบุ้ง
้ ผัก คะน้าแล้ว
อ๋อฮะฮะ
นะคะจะใช้ผักพันปีนี่
อ๋อ
ให้ได้สุขภาพด้วยนะคะและอย่างพวก
ครับ
ขนม ข้าวโพดคลุกอะไรพวกนี้เฉาก๊วยโบราณ
ครับ ครับ
นะคะเฉาก๊วยโบราณนี่ของเมืองกาญนี่อร่อยมากนะคะไม่ได้ไม่มีส่วนผสมของแป้ง
อืม ฮะ คือเที่ยวปีใหม่สมมติอยากจะไปเที่ยวปีใหม่ที่เอกไพรินริเวอร์แควร์เนี่ยก็คือแพ็กเกจจะเป็นสองวันหนึ่งคืนหรือยังไงครับหรือ
เป็นแพ็กเกจ ใช่ค่ะสองวันหนึ่งคืนค่ะนะคะ
สองวันหนึ่งคืนหรือถ้าเกิดใครอยากจะไปสามวันสองคืน
คือส่วนมากแล้วปีนี้เนี่ยลูกค้าจะจองต่อวันที่หนึ่งด้วยเพราะว่า
อ๋อก็คือคืนวันที่สามสิบเอ็ดคืนวันที่หนึ่งก็กลับวันที่สอง
ใช่เพราะแต่พอคืนวันที่หนึ่งเนี่ยนะคะถ้าลูกค้าที่ซื้อแพ็กเกจวันที่สามสิบเอ็ดแล้วเนี่ย
ครับ แพ็กเกจ ครับ
คืนวันที่หนึ่งจะเป็นราคาพิเศษเลยที่ถูกมากๆเลย
อืม ทีนี้คืนคืนพอบอกได้ไหมครับว่าคือแพ็กเกจคืนวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยคิดเป็นหัวละเท่าไหร่หรือเป็นยังไงครับ
นะคะ คือเป็นห้องค่ะห้องหนึ่งสำหรับสองท่านนะคะ
อ๋อเป็นห้อง อ๋อฮะ
เอ่อเมื่อกี้นี้เราไล่ถึงว่าเอ่อมีของ Welcome Cocktail ตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงห้าโมงเย็นแล้วใช่ไหมคะที่ว่าของทานเนี่ยของว่างนี่
อ่าครับ ครับ
ยี่สิบสามสิบ ชนิดชนิดที่
ครับ
ขอท่านชิมอย่างละอย่างหนึ่งเนี่ยท่านก็ชิมไม่ไหวแล้วชิมไม่ไหวแล้วค่ะ
ครับก็อิ่มละนะครับอ่า ครับ
นะคะพอเสร็จแล้วตอนเย็นท่านก็เดินถ่ายรูปอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ
พอสัก
ตอนค่ำ
หกโมงกว่าทุ่มหนึ่งนะคะก็จะเริ่มงานเลี้ยง
อ่า ครับ อ่า
นะคะ
มีอาหารเย็น
เริ่มค่ะโอ้โหอาหารนี่เยอะมากเลยเยอะแบบชนิดที่สิ่งที่โดนลูกค้าบ่นคือคุณวัชรีจัดอาหารเยอะเกินไป
ครับ ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยที่ดีอย่างหนึ่งก็คือประมาณสักหลังจากที่เราได้ปกติในหลวงท่านจะออกมาให้พร
อา ตอนเที่ยงคืนครับ
นะคะ ตอนประมาณสองทุ่ม
อ๋อตอนตอนตอนค่ำ ๆ ครับ
ประมาณสองทุ่มนะคะบางทีก็จะมีทางผู้นำศาสนาออกมาให้พรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ ครับ
เราก็จะเอ่อขึ้นจอให้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราจะมีจุดเทียน ร้องเพลงสดุดีมหาราชาซึ่งเราทำทำแบบนี้มาทุกปีเทียนนี้ทางโรงแรมจัดให้หมดเรียบร้อย
ครับ อืม คือตอนหัวค่ำนะครับ
นะคะประมาณสักสองทุ่มกว่า
ครับ ครับ
เสร็จแล้วหลังจากร้องเพลงสดุดีมหาราชาเนี่ยนะคะ
ครับ
เราก็จะไปลอยกระทง
อ๋อ มีลอยกระทงด้วยอา
อ่ากระทงเนี่ยทางโรงแรม เตรียมไว้ให้เลยเตรียมไว้ให้ทุกท่านเลยนะคะ
ครับ อา อา
แล้วเราก็จะมีกลองยาวเนี่ยนำท่านไปเพราะว่าเวลาเราอยู่กรุงเทพเนี่ยเราไม่ค่อยได้ลอยกระทง
ครับ ครับ
นะคะถึงลอยก็ไม่ได้ลอยในแม่น้ำแต่อันนี้เนี่ยความที่เราติดแม่น้ำ
อา ครับ
นะคะเราก็ได้ลอยกระทงพอหลังจากลอยกระทงเสร็จเนี่ยนะคะที่ ของรางวัลที่แจกเนี่ยนะคะเล่นเกมต่างๆเราใช้ทีมงานของคุณหลังและคริสตา
อ๋อคุณหรั่ง L'Orchestra
นะคะทีมงานของคุณหลังทำให้เราทุกปี
คุณผู้ชมทางบ้านคุ้นเคยคุณหรั่งอยู่แล้ว เพราะอยู่กับ
ใช่ค่ะนะคะแล้วคุณคุณหลังเขาก็จะไปกับเราทุกปี
เรามานาน ครับ
นะคะค่ะเสร็จแล้วเนี่ย พอหลังจากที่ว่า ลอยกระทงเสร็จแล้วเนี่ยนะคะการเล่นเกมบนเวทีเนี่ยนะคะสนุกมาก
ก็ตลอดค่ำยังไปเล่นเกมจนเว บนเวทีจนถึงเที่ยงคืนเลย
ใช่ แล้วที่สำคัญคือแขกทุกท่านที่ไปเนี่ยนะคะ
ครับ
ท่านจะได้จับฉลากรางวัล
อืม
ได้รางวัลทุกท่าน
ครับ
คือ เรียกว่า ท่านจะได้ทีวีหรือจะได้เครื่องใช้
มีรางวัลเล็กรางวัลใหญ่ขึ้นอยู่กับดวง
แต่รางวัลที่ที่โรงแรมนี่ราคาดีแล้วก็ซื้อของดีทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วทุกท่านได้รางวัลกลับไป
ครับ
นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยนะคะหลังจากนั้นเนี่ย
ครับ
พอสักประมาณสี่ทุ่มกว่า
ครับ
เราก็จะมีข้าวต้มรอบดึก ซึ่งกับข้าวต้มก็จะอร่อยมากเลยนะคะพอหลังจาก แล้วก็มีการจับฉลากมีอะไรต่ออะไรมีประกวดร้องเพลง
อืม อา ทีนี้ช่วงเคานต์ดาวน์ทำยังไงครับคุณหญิง?
มีเล่นเกม เข้าดาวนี่เราจะมีขึ้นจอพร้อมกับที่เข้าดาวที่กรุงเทพ
อ๋อครับๆ
นะคะ ผ่านจอแล้วก็ตอนช่วงเข้าดาวเนี่ยทางโรงแรมเราก็จะมีจุดพลุแล้วก็มีแจก
อืมมีดอกไม้ไฟ มี
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็แจกพันช์แล้วก็ทุกคนเนี่ยนะคะแขกที่ไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยไม่รู้จักกันแต่พอคืนนั้นนะอยู่ในงานด้วยกันเนี่ยชนแก้วกัน Happy
ครับ อา ได้อยู่ข้ามปีอวยพรกัน
Happy New Year กันสนุกสนานเลย
ครับ
รุ่งขึ้นเนี่ยนะคะ คุยกันได้หมดแล้ว
อา
นะคะแล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะคะพอรุ่งขึ้นเนี่ยตอนเช้าเนี่ย
ครับ
เราจะนิมนต์เจ้าอาวาสเก้าวัด
ครับ
นะคะ มาสวดบทพระปริตรแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือบทที่ท่านจะ
คือตอนเช้าวันที่
สวดให้
หนึ่ง เนี่ยจะมีนิมนต์พระจาก เก้าวัดเก้า
เก้าวัด
วัดดังในกาญ
เป็นเจ้าอาวาสเลยนะคะ
เจ้าอาวาสในกาญจนบุรี
ใช่ค่ะก็จะระดับเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลมาทั้งนั้น
ครับ ครับ คือแต่เช้าเนี่ยก็จะได้ฟังฟัง
คือคือหลังจากเราทานข้าวเช้าแล้วเราทานข้าวเช้าสักเจ็ดโมงเช้าเพราะว่าเมื่อคืนเราดึกยังไงคะ
สวดมนต์ อา ครับ อา
นะคะ เราทานข้าวเช้าเจ็ดโมงเช้าแล้วเก้าโมงเช้าเนี่ยพระท่านก็จะมานะคะของที่จะใส่บาตร
ครับ อา
ที่จะทำบุญเนี่ยนะคะ
ฮะ
ทางโรงแรมเตรียมให้ท่านหมดเลยคือท่านไม่ต้องเอาอะไรไปเลย
เตรียมไว้ให้หมดเลยคือ คือรวมทุกอย่างหมดแล้วไป
รวมทุกอย่างเลย
ไปแต่ตัวกับครอบครัวแล้วก็
ใช่ค่ะ
ไปสนุกสนานที่นั่นนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่าง บทที่ท่านที่เราทางโรงแรมขอร้องท่านเนี่ยนะคะ
ครับ
นอกจากบทพระปริตรแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร
ครับ
ซึ่งเป็นบทที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เกิดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ครับ
บทเนี่ยท่านจะสวดให้เราวันปีใหม่
อืม
ซึ่งลูกค้าทุกท่านเนี่ยบางท่านเนี่ยไปทุกปีตั้งแต่เราจัดปีแรก
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าไปตามวัดต่างๆเนี่ย
อืม
เราก็จะได้แค่ใส่บาตรกับพระลูกวัดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่อันนี้เราเหมือนทำสังฆทานเลยนะคะ
ครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่นะครับแล้วสนใจที่ถ้ายังไม่มีแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนช่วงปีใหม่หรือมีแผนแล้วอยากจะเปลี่ยนแปลงไปเที่ยวเมืองกาญกันเนี่ยก็สามารถโทรจองได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ยนะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดีค่ะ
ศูนย์แปดเก้า
ใช่ค่ะ
แปดหนึ่งหนึ่ง แปดห้าห้าสาม ถึงสี่นะครับแล้วก็
ถึงสี่ค่ะ
ศูนย์แปดเก้า เก้าสองสาม เก้าหนึ่งแปดหนึ่ง
ค่ะ
หรือโทรที่เบอร์โทรศัพท์ปกติก็คือ ศูนย์สามสี่ ห้าแปดเจ็ด ห้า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 
ค่ะห้าห้าสามตัว
นะครับสามารถที่จะไปเที่ยวกันช่วงปีใหม่นะครับก็อยากจะเชิญชวน
ใช่ค่ะ นะคะ แล้วก็ได้เจอ เจอ เจอพวกเรานะคะ ซึ่ง
ครับ
คุยกันภาษาเดียวกัน
อ่าใช่เพราะคนดูที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนมีความคิดคล้ายๆกันใกล้เคียงกันอยู่แล้วนะครับ
นะคะค่ะ เหมือนกันค่ะคือต้องท่านผู้ชมจะทราบว่าโรงแรมเอกไพรินเนี่ยเป็นโรงแรมที่ชัดเจนที่สุด <chuckles> มาสิบ
คือโฆษณาอยู่ที่เราเนี่ยมามาตลอดแล้วก็จะเห็นนะครับช่วงค่ำๆช่วงบ่ายๆก็จะเห็นโฆษณาของเอกไพลินริเวอร์แควร์มาโดยตลอด
มาเกือบสิบปี ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับเวลาอุดหนุนก็อุดหนุนคนกันเองช่วยเหลือกันเองนะครับแล้วก็ไปพักสนุกสนานคุ้มค่าคุณผู้ชมที่ยังไม่มีแผนจะไปเที่ยวไหนช่วงสงช่วงปีใหม่นี้เนี่ยก็รีบจองนะครับส่วน
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าใครที่อยากจะไปช่วงอื่นๆก็สามารถโทรไปเบอร์เดียวกันนี้ได้
ได้ค่ะ หรือว่าท่านจะจัดมีงานเลี้ยงสัมมนาเลี้ยงพนักงานอะไรเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ ฮะ
ท่านโทรบอกเลย ท่านมีงบเท่าไหร่จะให้เราบริหารงบประมาณให้อะไรอย่างเงี้ยจัดให้ค่ะ
ใช่ คือจัดสรรให้เต็มที่แต่ถ้าเกิดบอกว่าดูฟ้าวันใหม่หรือบลูสกายมาเห็นโฆษณาแล้วโทรมาเอกไพลินเนี่ย
จะ ใช่ค่ะ
ได้ราคาพิเศษไหมครับ
พิเศษค่ะนะคะค่ะ
นะครับก็จะ ช่วยดูราคาพิเศษให้ด้วยนะครับก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับสนับสนุนคนที่สนับสนุนฟ้าวันใหม่เพื่อให้เรามีโฆษณาได้แล้วเราก็เดินหน้าต่อไปได้ทุกๆคน
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
นะคะ
วันนี้เนี่ยรายการสายตรงบลูสกายของเราเป็นรายการค่อนข้างสั้นนะครับก็หมดเวลานะครับก็ก่อนจบก็เชิญชวนคุณผู้ชมอันดับแรกก็คือถ้ายังไม่มีโปรแกรมไปเที่ยวไหนช่วงวันปีใหม่ไปพักที่เอกไพลิน
ค่ะ โรงแรมเอกไพรินริเวอร์แควร์กาญจนบุรีค่ะ
นะครับริเวอร์แควร์ นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเชิญชวนสั่งหนังสือนะครับสู่ฝันฟ้าวันใหม่นะครับซึ่งเป็นสมุดภาพบันทึกเรื่องราวที่สำคัญตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่เราอยู่กันที่สามเสน จนกระทั่งเราไปอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ศูนย์ราชการที่สวนลุมพินีที่แยกปทุมวัน ทั้งหมดถูกบันทึกเล่าผ่านรูปภาพในนี้ เจ็ดร้อย กว่ารูปนะครับ ร่วมเป็นเจ้าของด้วยการสั่งซื้อเข้ามา หนังสือจะพิมพ์เสร็จประมาณก่อนสิ้นปีนะครับ วันนี้
ค่ะเผื่อยังไงจะได้สั่งจองไปเป็นของขวัญจับฉลาก
ใช่เป็นของขวัญปีใหม่ด้วยเลย
หรือไม่ก็เป็นของขวัญค่ะของขวัญเล่นเกมด้วย
นะครับ ครับเพราะว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยรับรองว่าพอเปิดดูแล้ว
นะคะค่ะ
จะหวนนึกถึงว่าณวันนั้นๆในภาพต่างๆเนี่ยเราทำอะไรอยู่ที่ไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณคุณวัชรีมากครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับ วันนี้ผมและคุณวัชรีต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ